สดีค่ะมีรถสภาพไสวยประวัติฟีดาวผ่อนสบายเดือนละ5,000บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเตต้าวิโยส 7.5G กิยวโตคันนี้ปี2013ค่ะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะนางสีดำนะคะระบบเซนเตอร์ล็อกค่ะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า a i r b a บ็กเอเบสกุญแจรีโมดพวงมาลัยมันติฟังชัน ก้องสองถอยค่ะคันนี้สามารถจดมันอีกสิบได้ด้วยนะคะขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคะ่ะเตยตาเป็นรถที่แอร์เย็นที่สุดในบรรดารถ,ถทุกยี่ห้อนะคะอะไห่ก็หาได้ง่ายด้วยนะคะติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะสภาพดีค่ะขับดีพร้อมใช้งาน ตัวกับเอกสารเท่านั้นค่ะทุกอย่างฟรีหมดเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วมเลยนะคะสําหรับรถคันนี้ค่ะรถสวยสภาพดีค่ะไม่มีอุบัติเหตุน,นะคะและก็ไม่มีจมน้ำด้วยนะคะรับประกันให้เลยนะคะมีที่วางแก้วน้ําด้วยนะคะขับดีพร้อมใช้งานเลยค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เตอร์มีออน1.5 GT ออโต้คันนี้ปี2013นะคะประวัติดีดาไปเลยค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์0925050858ติดต่อแอมค่ะ